ที่ติดตามทางแฟนเพจ FM91 Trafficpro นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ เรามาติดตามความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นนะคะ ในกรณีเคสรถบัสนักศึกษานะคะ ที่ไปเกิดอุบัติเหตุนะคะ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งนักเรียนและคุณครูนะคะ ตอนนี้ทาง แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ แล้วก็ทีมจาก นิติเวชนะคะโรงพยาบาลตำรวจก็จะมีการแถลง ผลในเรื่องของการ ขั้นตอนนะคะ การ ตรวจเอกลักษณ์บุคคลนะคะ เพราะว่าศพที่มาถึงเนี่ยทั้งหมด
ครับทางโรงพยาบาลตำรวจก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับ
23 ศพด้วยกันเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ
ทางโรงพยาบาลตำรวจโดยสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจก็ได้ทำการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ตั้งแต่เมื่อคืน คาดว่าวันนี้จะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้มีการจัด ทีมนักจิตวิทยาจิตแพทย์ ดูแลสภาพจิตใจครอบครัวผู้สูญเสีย ซึ่ง นับถึงตอนนี้ก็ มีผู้ที่มาปรึกษาเรื่องปัญหาสุขภาพจิตประมาณ 10 ครอบครัวแล้ว แล้วทางโรงพยาบาลตำรวจก็ได้สำรองห้องพัก จำนวน 4 ห้องในกรณีที่ จำเป็นจะต้อง รักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ
ขั้นตอนการชันสูตรตอนนี้เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวให้ทางผู้การนิติเวชอธิบายเรื่อง
หมายถึง ค่ะ ค่ะ
เอกลักษณ์บุคคลนะครับ
ก็ขออนุญาตนำเรียนครับ ตอนนี้ขั้นตอนการชันสูตรนะครับก็
คุณปริญญาค่ะ
กำลังดำเนินการตามขั้นตอนอยู่นะครับ เบื้องต้นตอนนี้ก็สามารถพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลได้แล้วนะครับ ยืนยันตัวบุคคลได้ตอนนี้ 17 รายนะครับ อีก 6 รายเนี่ยคาดว่าน่าจะเสร็จในช่วงเที่ยงนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
23 รายเนี่ยก็จะ ลุล่วงสำเร็จภายในวันนี้ สามารถส่ง มอบศพให้ญาติทยอยมอบศพได้นะครับ ครับผม
หมายความว่าเราสามารถที่จะทยอยนำร่างกลับภูมิลำเนาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ แล้วพอจะเปิดเผยในเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
ยังต้องรอผลการชันสูตรครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ใช้เวลานิดหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้มีญาติติดต่อรับศพกลับบ้านแล้วกี่ครอบครัวคะ
ยังครับยังตอนนี้เดี๋ยวเราจะดำเนินการตามขั้นตอนอยู่ครับ ครับ
อืม
คุณหมอคะเบื้องต้นนะคะที่มาปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตเป็นส่วนอย่างไรบ้างนะคะ
ครับเดี๋ยวให้ทางจิตแพทย์ตอบ
ครับ
นี้นะครับ
ก็ทางกรมสุขภาพจิตนะครับ แล้วก็กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็ให้ ร่วมกันนะครับดูแลนะครับ ให้การช่วยเหลือเยียวยานะครับ ผู้ประสบทางจิตใจกับผู้ประสบภัยเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ทำมาต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อวานเย็นเมื่อคืนแล้วก็จนกระทั่งถึงตอนนี้ และณขณะนี้เองนะครับ ก็ยังดำเนินการนะครับ ในการช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของ ญาติผู้ประสบภัยอยู่นะครับ
กลุ่มนี้คือมี
ก็จะเป็นทั้งผู้ปกครองครับคุณพ่อคุณแม่ครับญาติพี่น้องแล้วก็ตัวน้องด้วยครับตัวพี่น้องด้วยครับเด็กนักเรียนด้วยครับ
ครับทางโรงพยาบาลตำรวจก็ได้จัดตั้งศูนย์ดูแลสุขภาพจิตผู้ประสบเคราะห์นะครับ ร่วมกับกรมสุขภาพจิตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คอยดูแลสุขภาพ รักษาฟื้นฟูสภาพจิตใจผู้ประสบเคราะห์นะครับ
ตอนนี้เราต้องเฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่า ต้องเน้นย้ำอะไร
ครับตอนนี้ก็จริงๆในผู้ร่วมดำเนินการทั้งหมดนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการดำเนินการเนี่ยนะครับก็จะได้มีคำแนะนำนะครับให้กับญาติให้กับผู้ปกครองแล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านอยู่ครับ
ซึ่งนะคะในเรื่องของทางโรงพยาบาลตำรวจนอกจากจะดูแล แล้วก็อำนวยความสะดวกสำหรับญาติผู้เสียชีวิต แล้วก็ในส่วนของศพต่างๆนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะก็จะมีในส่วนของทีมที่เยียวยาจิตใจนะคะจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะก็คอยมาให้คำแนะนำนะคะแล้วก็คอยพูดคุยกับทางญาตินะคะที่มาในวันนี้ด้วยนะคะมีการพูดคุยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการเครียดกันอยู่นะคะแล้วก็จะมีทีมเยียวยาจิตใจจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะเข้าไปดูแลนะคะในเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม